ไกลหนักนะเออ สวัสดีค่ะเฮ้ยดูเอาแม็กออกเจ๊เอ๋ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับน้องฟองในวัน เอ่อ ในว่านจอนนะ ตอนนี้มาว่านจอนทุกคน ก็น้องฟองอะมาหาน้องอำนวนนะ เมื่อวานนัดไว้ว่าจะมาเมื่อวาน แล้วน้องอำนวนก็ไม่ว่าง น้องฟองก็ไม่ว่างนะคะ ไปในเมืองนะคะ ก็มาวันนี้แต่ไม่ได้บอกว่าจะมาวันนี้ เขาบอกว่า เออ เมื่อวานไว้วันหลังไว้เจอกันแต่ อ่า แต่น้องมาวันนี้ไม่บอกเขาไว้ก่อนนะทุกคน เราจะไปแจ๊เอ๋น้องอำนวนกัน ถึงหน้าบ้านเขาแล้ว ทุกคนมาแบบนี้นี่ไม่ใจเอ๋แล้วคือแบบเตรียมตัวมาแล้วแป๊บแป๊บปิดประตูก่อน
มันสมบัติ
นี่ไปฮะ อ๋อ <laughs> นี่น้องอำนวนอยู่นู่นแล้วทุกคน <laughs> ไม่ใจเอ๋แล้วเห็นเต็มเต็มเลยขึ้นมา <laughs> เห็นเต็มเต็มเลยค่ะ มาแล้ว เออทำอะไรกันคะ
นี่มากอกอ่ะ
อยากกินดูพอดีอะก็
กอกอะไร วานมากัน
โอ้โหทุกคนมะกอก มะกอกแอน นี่ พริกโอ้โหน้ำลายไหลเลย
เป็นใจเนี้ยเสือสาตั้งใจ
<laughs> เล่นไตนี่ก็ได้
ปอกเข้ากองเขา
ค่ะ แต่ในตั้งที่เจ๊
สีพ่อเนี้ยก็มาซื้อนะ
อ่ะ
มา
เออมีอยู่ เอาช่างมา
มันก็ลองไป ลองตัวเอง <laughs> ไม่ไม่กันสั่นอะ
ลองโอ้ได้ไม้กันสั่นใหม่ทุกคนน้องอำนวลได้ไม้กันสั่นแล้วนี่โอ้เท่นะคือแบบถ้า อันนั่นนะถ้าเอากัดทางไหนมันดีกัดจอมอย่า
เจ้
อุ้ยเท่เราก็อยากได้อีก <laughs> อยากได้มาทำไม ดูทุกคนเห็น เห็นในโฆษณานะ ว่าถ้าเราไป ในทางไหนมันจะไปด้วยแบบเนี้ยนี่เปิดไว้ อ้าวทำไมไม่มาด้วย
ไอ้ก็งง
เรานี่ทำเป็นงงเดี๋ยวเราให้น้องอำนนท์มาสอนกันน้องอำนนท์น่าจะทำเป็นแล้ว ไม่ต้องเอาช่างมันเนอะ มานี่เนาะ <laughs> มานี่เนาะ น้องอำนนท์นะคะ เราบอกว่าเราจะมาจะเอ๋ไม่ใช่แล้วเราเข้ามาประตูคือแบบเขาอยู่ข้างบนเห็นเราเต็มเต็มค่ะ
กินน้ำนะ
อืม โอเค เอามากินแล้วก็ ตีวันนี่มันขายซังอะ
เออมาขายข้างไหน
อ๋อวันจอนไม่ขายอะไรอะก็ถ้า จะมานี่ไม่ซื้ออะไรมาจะมาถามน้องอำนนท์ที่ปากตัวเองเลยว่าเออจะกินอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> อยากกินอะไรประมาณนี้นะคะจะเลี้ยงเราพูดเหมือนมีเงิน <laughs>
มีเงินมีเงิน
ไม่ใช่หรอกก็อยากกินเหมือนกันนั่นแหละ นะ
มันมาขายข้างนอกวันนี้เป็นเหตุการณ์สาจึงค่ะมัน
ตุ๊กบอกคนที่ขายทั้งวัน
มาแล้วเขาขายสมาหึงเลยมาแล้วแต่เฮ็ด
เหมือนนั่นขายทั้ง
เฮ็ดข้าวพื้นข้าวซอยขาย
อ๋อข้าวฟืนข้าวซอยก็ขายอยู่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่ขายแล้วน้องอำนนท์ขายเลย เดี๋ยวหนุ่มๆก็แบบมาซื้อเออเรามาซื้อทุกวันเองไม่ต้องห่วง
<laughs> ใครจะมาซื้อ อืม
<laughs> มาซื้อทุกวันเอง
เหลียวนาแน่นะ
พูดภาษาไทยได้นะตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วต้องพูดภาษาไทยเนาะ อันเนี้ยใช่จะเหือ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
อันมันมันมันดับอ่ะมันจื้อหัวสัน
อุ้ย ยังไงอะ เออเออเออโอ้ยโอ้ย
มันบอดกันมาหัวมาหัวเงี้ยวะนะ
จะหือวะ เอาเขาใช้ยังไงเนี่ย
กับ
ใช่เป็นวะ
มันเป็นอะไรอีปีแกจะเป็นอะไร
ไม่ใช่ก็อยากลองดูว่าเออถ้าเราเราไปทางไหนอะเราเดินไปทางนี้แบบเนี้ยมันมาตามมาด้วยแบบเนี้ย
เจ เออใช่เงี้ย เออมาตามจะ
เอออันนี้ ตามนะ
อันอันนั้นนะอ๋อ
เห็น ในโฆษณา
อันนั้นพอล็อกไว้อะ
เออเขาตั้งกองไว้ไงถ้าเขาตั้งกองไว้มันติ้มแต่กลับมามาจอมสิอะเป็นอันนี้อะเซ
จะ อ่ะ พูดแล้ว
น่าจะใช่อันนี้เนาะ
ก็ใจเหมือนนี่แก
ปิดกับมันเป็นทั้งไฟไหม ก็น่าจะใช่อันนี้น้องอำนวลก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่เพิ่งเคยเห็น
ใช่น้องก็เพิ่งเคยเห็นในเห็นในโฆษณานะมันคือแบบถ้าเราเดินไปทางนี้ก็มันจะตามไปไงจะเป็นอันนี้เปล่าไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่นะทุกคน คิดว่านะถ้าเดินตามแบบนั้นก็ตั้งกล้องไว้แบบวิ่งไปวิ่งมามันจะตามทันไหม <laughs> ถ้าวิ่งไปวิ่งมามันจะทำตามทันไหมแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ตามไหม หรือว่าใช้ไม่เป็นมันตามอยู่แล้ว
ตามอยู่กับพอเขาล็อกไว้จี
อืม มากอก มากอกนี่มาได้กินหึงอ่ะ
ไปเมื่อวานเลยไปหับอันไปหับแม่กันซันเลย แล้วดีห้ากำแน่ไปใจมาถึงไหนไปไปเจ้าเจ้าอ่ะ
เหรอ
ไปถึงเต้หึงมาเนี่ย
เป็นอันกลางวันเดียวเป็นอันเขาออกกลางวันจ้ะนะ
เจไปนั่นออกกลางวันกันจ้ะ
อืมไปเอาเมื่อวานเองเนาะ
อืม
เพิ่งมาลองใช้ดู เออก็
ไปไปถึงเต้หึงมาฮะ
ดีนะ สวยอะ แต่ใช้ยังไม่เป็น
ใช่ใช่ยังไม่เป็น
<laughs> น้องอำนวนใช้ยังไม่เป็นก็ต้องไปหาดูว่าอันนี้เป็นอีซังอีกก็หาด้วยใน YouTube กันนะวะเออใช้จะหือจะเนี่ย
พระเจ้าก็ตัวไม้น้อยใส่
อ๋อมันปั่นอยู่วะมันปั่นปั่นตามคนไปไปมามาไหม
อันนี้เป็นเทนนิสเตอร์อันไปตัวตัว วิธีใช้จะฮื้ออีเนี่ย
อ๋อ เอออันในโฆษณาเคยหันนะในในเฟซอ่ะอันมันดังมากเลยไม่ใช่ฟรีแบบเนี้ยแต่เป็นอันเดียวกันเปล่าไม่รู้นะ
อือ
คือแบบถ้าเราเดินไปแล้วมันจะเดินตามอ่ะมันจะตามอ่ะโทรศัพท์จะตามไปแบบนี้เออแล้วก็ตามมาแบบเนี้ย อืม ถ้าใช่เท่มากเลยนะตั้งไว้แล้วก็ ถ้าเป็นน้องนี่จะตั้งไว้แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมามันจะตามทัน <laughs> หนูว่า จะมันจะค้างมากกว่า <laughs> นะ นี่ใส่เกลือ
เออใช่ก็ ว่าที่ไปอันเอาพักยังมันสัก
อ่ะ ใส่เกลือมันจะดูสดๆตีไปเอาพักในสวนมี่หรอ
ตีวันสาอันในส้นกัดมันเป็นผักกาดน้อยเลยมันมาสางกับ
อารมณ์ผักกัดน้อยก็มันทำเผลอใหญ่กว่าอะไรอยู่เนี่ย
คือได้หน่อยไง
เหรอ ประมาณเฮีย
กับอะไรอยู่กับ อะไรอยู่จ่าไปซอยด้วยกันนะ
กับอะไรอยู่อะ
มีผักหอมไหมผักหอมไหม
ข้าวหอม จริงๆก็ไปอันลวกฟันอะ เขียวเจ็บ
อืม
มันนั่น มันไหลครบอันแก่นไหนกินที่ก็ได้ใส่มันมีฟักก็ได้ เอาปี้ไปไหน
ใจทนจ้ะ
แค่สั่ง
มาหัว
วันนี้ไม่ไปถ่ายคลิปไหนหรอน้องอำนน
เออเจ้าไปถ่ายอัน
อ่า
มีเนื้อทานอ๋อเป็นเหมือนเจ้าเป็นเหตุการณ์
ในวานเฮีย เนื้อถาดอ่ะ
เหตุการณ์เนื้อทาน
มันต้องปอกน้ำเตอใส่กับมันที่มาปาดเนี่ย
ปอกข้างน้อยนะ
เพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆได้ หลายวันแล้ว
สิบห้าวันสิบห้าวัน
สิบห้าวันโอ้โหคนติดตามจะถึง
อ่า
สองพันแล้วนะเยอะมากเร็วมากอ่ะ
สองสองพันแล้ว
สองพันแล้วเหรอโอ้จะถึง
อ่า สองพันแล้ว
จะถึงแล้วจะถึงเราแล้ว <laughs> รีบตามเร็วๆนะ <laughs> เดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเค
ตอนนี้ก็คนติดตามถึง สองพัน เร็วมากแค่หกวันเนาะ
สิบห้าวัน
สิบห้าเลยเหรอ
ใช่สิบห้าวัน
สิบห้าวัน สิบห้าวันแล้วนะ อืม น้ำพริกมันอับหวาน กินเข้าจมูก มากินมา อัน อันนี้เปิดชื่อเนี่ยถ้าเปิดอันนี้ถ่ายด้วยหรอ
เปิดแล้วถ่ายเลย
วิดีโอเนี่ย
อ่ะ
ทำเปิดแสงให้กันอย่าถ่ายจริงนะ
ใช่จี้เนี่ย
ลองถ่ายดูดิ
เอาออกไปไกลเอาออกไปไกล <laughs> ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
เอาออกไปไกลฮะหรือว่า หงายหงายขึ้นก่อนไม่ไรหรอก
มันมัน
หงายไม่ไรอะ
อืม
เฮ็ดอีกแกโอ้ยังหันหัว
อ่ะ <laughs> ออกไปไกลตรงนี้นะ
ไม่อยู่ทางนี้ เนี่ยอยู่ทางนี้กล้องอะ เออแค่นี้ไม่ไรหรอก น่าจะอะไร
มันอะไรอะมันมันเป็น
ไม่ไรหรอ
อัตโนมัติอะ
เหรอ
อ่ะ
โอเคเขาก็ไปดูไปไกลๆเลย
อืม
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เอา
กดเอง
แล้วจะกดยังไงกดแล้วก็มา
ใช้มือไม่หนัก
one two three โอ้อยู่นู่น โอ้ไปอยู่ไกลนู่นเลยนะทุกคนถึงจะถ่ายได้อะ จริงๆมันไม่มีแบบเอออยู่ใกล้ๆแล้วหงายกล้องขึ้นแบบเนี้ยไม่ได้
อืมมันอะไรอะมันมันเป็นอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
เออ
โอ้เธอถ่ายแล้วแต่ไม่อะไรนะแค่ลองถ่ายดูลองถ่ายดู อันนาก็มาใจวิธีใจยังไงเนาะยัง
อ่ะ
น่าจะปั่นไปนะไปเปิดเถอะวะ
บูเราลองล็อกเตอร์เลยนะเดี๋ยว
อันนี้เปิดเปิดไว้มั้ยจ๊ะ
พอล็อกตัว อ่ะ
อ๋อตั้งไว้จีกันหรอ
อ่ะ
ตั้งไว้จีอีจะนี่เป็นช่างมันนะ นี่ตัวถ่าย
มัน ตัวถ่ายอันดังเลยเป็นตัวปิดตัวเปิดอันนี้จะเป็นทั้งหัว
ตัวปิด เดี๋ยว
แต่อันนี้มันพอขึ้นมันจะล็อก
อ๋อ เอาขึ้นด้วย
อ่ะ
เออ
มันจะเจ๊กพอ
อ้าวอ๋อมันมันล็อก
อ่ะมันล็อกกันตีพอหนีไปยังไงมันติ้ง
ล็อก
เสื้อมัน เขาถ่ายตัวก่อนจะแล้วบอ
ไปไหมล่ะปิดไว้อะ
อ่ะกิน
ใช้ไม่เป็น จริงๆใช้ไม่เป็น นี่ลองชิมดูเจ้าเพื่อนกินนะ
กินได้กินได้เอาเจ้ากินไหน
กินเยอะแล้ว ทุกคนลองชิม มันแกะ ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะ น้องอำนวลอยากกินส้มตำจริงๆน้องบัวฟองก็อยากกิน โอเค เราจะไปกินส้มตำมาทุกคนร้านที่ใกล้บ้านน้องอำนวลเองนะคะ ไป ถ่ายดิ ที่ถ่าย ไปค่ะ มา
จำใจจำไปสั่งนะวะ
ส้มตำหน้านี่ว่า
นานอีน้อยเนี่ย
นานอีกหน่อย
นานอีน้อยเนาะ
นานอีกน้อยหนึ่ง <laughs> ไหลไหลไหลก็ไหลจอกไหลถง
โอ้สี่ห้าจอกกันเนาะ
โอ้สี่จอกเลยเหรอ ต้องรอ รอค่ะทุกคน มีน้ำอ้อยด้วยนะทุกคน ส้มตำทางนี้ก็จะใส่ส่วนมากก็ใส่น้ำอ้อย <laughs> เนาะ ใช่ไหมแม่ค้า <laughs> แม่ค้าขำ
ไม่ขายไข่โคที่แก
<laughs> แม่ค้าแค่โขดิดิเกแม่ค้าอารมณ์ดีไง
เออไม่ค้ากับไข่โคที่แก
แม่ค้าอารมณ์ดีแบบโขยิ้มไว้ตลอดเวลาจ้ะเนี่ย เปียวเปียว คนกินก็เปียวจ้อม
แต่
<laughs> คนกินก็สนุกด้วยเนาะ แม่ค้าอารมณ์ดียิ้มตลอดเวลาคนกินก็ต้องยิ้มตลอดเวลา
น้องไปเอามาต่อยกับไว้น้ำเชื้อ
ว่า จำไว้ไฟมุก
มี
กำกำไปมกกันเนาะ
มีบางสักหอยแตงเตียงไงอ่ะ
นี่มาฉันโคเตียงไงเดี๋ยวลูก
อ๋อมีมะละกอกับแตง
กล้าอะไรเปิด กล้าอะไรเปิดร้านทำไม
ก็เปิดร้านแก
อ๋อ
มาว่ากับเปิดได้ไหม
เพราะว่าเปิดก็บอกเอาว่ามันตั้งเปิดพี่บอกวันน้องว่าเวลาคนเนี่ย
ช่วงนี้มันโป๊เปิดหนอเหมือนนั่นเกนอเปิดตลอดเวลาหนุ่มๆสาวๆเต็มทุกคน
เออมันเปิดตรงนั้น ใจอ่ะ
เต็มเลยเพราะว่าโอ้เมื่อก่อนนี่คือแบบ รถนี่เต็มเลยนะคนมากินเยอะเลยแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะอะไรอะไรก็ไม่ดีขึ้น ก็จะแบบ ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะ
ไหน อันตั้งตลอดนะเอาอันหันตั้งใจ
เราก็จะสั่งส้มตำแต่รอคิวยาว รอก่อน น้องพองรอไล่ <laughs> ที่จริงเราไม่ได้ อยากกินเลยแต่ก็ต้องรอเพราะว่าคิวยาวจริงๆห้าห้า
เอา ผมมันผมมันก่อนนะ ผมมันก่อนนะ เรา
เออ
ไม่เห็นไงวะ กาเก่ากาเดียวมันต่างขึ้นกาน้องไง
<laughs> นี่เอ้ยเอานี่ใส่เอาลืมเอาออกไปเฮงไง ไปเถอะ
เบียงเขานะ
อืม
อืม
อย่างไรวะ
ทอนนี่เอา
อ๋อ
เอา
อันนี้ก็ไล่อันนี้ก็ไล่
บอกให้
เอาอย่างที่สองก็ก็ไล่
เดี๋ยวก็จ่ายเอา เล่
อย่างที่สองก็ก็ไล่นะ
คุ้มเลยจ่ายอะถ้ากลับวันกลางคือจ่ายแน่
ก็ไม่ใจก็ไม่ใจ
<laughs> เกือบเลยจ่ายอะ ได้แล้ว
ก็ไป
รอมาตั้งหนึ่งชั่วโมง <laughs> ลูกค้าเต็ม
กาวันจังหลุดต้นไปน้องปลาด้วยนะ
<laughs>
เปิดเปิดอยู่ในน้องปลาเนี่ยเนาะ
เปิดเหรอ เปิดปกตินะ
ตุตี ยกตัวไปให้ไปน้องปลาก่อน
<laughs>
เรียนกับเตาเต้นไหมเนาะน้องปลา
ว้าย ก็จะได้อะทุกคน
จะแบบนี้
รอตั้งหนึ่งชั่วโมงน้องอำนนท์ง่วงนอนเลยน้องก็ง่วงนอนคือแบบเคยนอนตอนกลางวันไงทุกคนได้มาแค่สองปอย ปอยละหนึ่งเหงจาดนะคะหนึ่งเหงจาดก็ประมาณ <laughs> หนึ่งเหงจาดก็ประมาณยี่สิบบาททุกคนนะคะก็ไม่ เนี่ย มีแตงแล้วก็มะละกอนะคะคิวยาวมากเลยขนาดช่วงโควิดนะก็คนจะไม่มานั่งกินที่ร้านอะจะแบบใส่ถุงแบบนี้ไปกิน ก็เลยคิวยาวเลยทุกคนคิวยาวก็รอหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเสร็จทุกคน <laughs> เหนื่อยเลย ก็ ร้านนี้คือเป็นร้านที่อร่อยมากนะ ก็จะมี ทุกครั้งที่แบบ มี เขาเที่ยวแบบเนี้ย สาวๆหนุ่มๆสาวๆแบบนี้มากินเพียบเต็มโอ้โหนั่นแค่นเออนั่นแค่นนะ <laughs> นั่นยิ่งคิวยาวเลยนะ แต่อันนี้ก็คิวยาวอยู่สี่ห้าครกหกเจ็ดครกแบบนี้เลยรอมานะคะกว่าจะเสร็จอะ ถ้ายิ่งไม่มีโควิดยิ่งอ๋อเต็มเลย ลูกค้าเต็ม
ที่กับค่ะ
คือแบบ อ่ะลูกลูกค้าเต็มเลยนะคะ คือแบบร้านนี้อร่อยจริงๆชอบมากนานๆทีมากินนะ โอ้ทุกคนดูหน้าตาดีมากเลยอะ นี่นะคะ ส้มตำยั่วๆจ้าเอ้ย <laughs> ประกอบได้ <laughs> คือแบบ <laughs> น้องพูดเสียงนะน้องอำนนไม่ต้องพูดเสียงแบบเนี้ยแบบเออได้ดีเอาใหม่เอาใหม่ส้มตำยั่วๆจ้า <laughs> เออถ้าเป็นเล่นก่อนจะกินก็เล่นก่อนนะ <laughs> นี่ อร่อยนะ ก็คือแบบ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับแล้วตอนนี้ก็เราก็มาดูน้องอำนวลนะคะมาเป็นกำลังใจให้แบบนี้ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะก็ น้องอำนวลเพิ่งทำ YouTube ช่องใหม่เนาะก็น้องอำนวลเชียงตุงนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ ก็เออขอน้องอำนวลพูดก่อน <laughs> ขอผักช่องในช่องนี้
ใครที่ดูช่องของน้องบัวฟองก็อย่าลืมเข้ามาดูช่องของน้องอามนวลนะคะ ชื่อช่องก็ชื่อน้องอามนวลเชียงตุงนะคะ
นะคะ
สามารถติดต่อน้องทางทางเฟซน้องอามนวลเชียงตุงได้นะคะ
ติดตาม ค่ะ
ค่ะ
น้องอำนวลเชียงตุงนะคะ เฟซก็มีชื่อเฟซก็มีน้องอำนวลเชียงตุงใช่ไหมเปลี่ยนแล้วใช่
ใช่ ใช่
นะคะ ก็ฝากติดตาม
ชื่อเหมือนกันหมดเลย
<laughs> ฝากติดตามน้องอำนวลด้วยนะคะ วันนี้ก็มาโปรโมทให้น้องอำนวลเนาะก็เคยออกคลิปน้องพองเคยเป็นนางเอกให้น้องพองได้สองครั้งแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาหาน้องอำนวลน้องอำนวลก็ได้ทำช่องใหม่ ก็เลยมาหาแบบนี้คนติดตามก็ถึง สองพัน แล้วคือแบบเยอะมากเลยอะ่ะ คือทำมาแค่
สิบห้าวันสิบห้าวัน
สิบห้าวันโอ้คนติดตามเยอะมาก น้องคือแบบทำมานานยังคนติดตามยังไม่เยอะเลย <laughs> นะคะ ก็ฝากติดตามน้องบัวพองกับน้องอามนวลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ขอตัวไปกินก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ปิด <laughs> อ่า ตอนนี้ก็คือแบบ น้องอำนวลให้น้องพองตัดต่อดูนะคะ ว่าน้องพองที่ผ่านมาน้องพองใช้ KineMaster อันที่แอปตัวเนี้ย น้องตัดต่อยังไง แต่ก็ไม่ต่างกันเนาะเราก็ตัดต่อเหมือนกันแหละ แต่แต่ตอนนี้คือแบบน้องอำนวลขอมาก็ต้องตัดต่อให้ดูนะคะ ตัดต่อให้ดูว่าอ่าน้องตัดต่อยังไงที่ผ่านมานะคะ โอเค ตอนนี้ก็ อันนี้เอากันจริงๆไม่ได้เก่งอะไรนะทุกคน ก็ พอรู้เท่าไหร่ก็ เออ ตัดต่อดูเท่านั้น เนาะก็อยากชวนน้องอำนวลไปว่านกวางนะ ถ้าว่างๆ ไปไหม
ไปถ้าว่าง
<laughs> ถ้าว่างๆก็ไปเนาะ
ว่างก็ไป
แต่ตอนนี้ยังไม่ว่าง ก็เลยไม่ไป วันนี้น้องว่างก็เลยมาหาน้องอำนวลก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไป โอเค โทรศัพท์มา